โอ้ จุ่ม กอแดงจ้ะ จุ่มๆ เนาะ
จ้ะ
กอแดงเด้อจ้ะ จุ่มๆ เลย
ก็ได้เก็บไปเล่มเนาะ
งาม
เห็ดอึดแล้วเด้อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ตาของยายเป็ด ครัวนวัดพาลุยเนาะครับ
จ้า
พาพี่พาน้องมาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม
จ้า
ช่องสะงำของเฮาคือเก่าเนาะ
จ้า
บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังดอกครับ
จ้า ไปเลาะป่าเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าสิได้เห็ดหยัง สิได้สิหมานเห็ดหยัง ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ไปจ้า
ไปครับ กอแดงเด้อ
กอแดงหน่อย
กอแดงหน่อยจ้ะ โอ้ย กำลังงามๆ เลยเนาะ
กำลังงามเลยจ้ะ
พอหยำ
กำลังแซ่บเนาะ หยำ
ครับ โอ้ กอหน่อยเนาะครับ กอแดงเนาะครับ แต่กำลังออกครับผม
จ้ะ
กอแดงหน่อยดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งจ้ะ
โอ้ย สามดอกเด้อครับพี่น้อง พุ่นเรียงกันเลยครับผม
ใส่หลายเลย
พุ่นครับ
ดอกเด้อก่อน
พุ่นแล้วก็ดอกไงเดี๋ยวก่อนนะ
ดอกนี้เนาะ
เออ สามดอกเด้อครับผม โอ้ย เบิ่งแน่ครับพุ่น
เอา มีภูเขา
โอ้ย
น้องงามเลยจ้า
เป็นมือมาเนาะ
อุ้ย มีจุ่มหนึ่งพุ่น
โอ้ย พุ่นอีกจุ่มหนึ่งครับ พุ่นอยู่หม่องกระตาพุ่น พุ่นครับ พุ่นกลายมาเป็นสี่เด้อครับ
โอ้ย ตัวนี้หน่อย
แล้วไปจุ่มเลยครับ นี่ก็ดอกไงครับนี่
ดอกใหญ่จ้ะ
หม่องนี้สี่ดอกนี่แกงกินบ่หมดเลยครับ
อิ่มจ้ะ
นี่อีกดอกหนึ่งครับ ข้างหลังนี่
ดอกงามเนาะ ดอกกำลังบานงะเนาะ
เห็ดกอแดงหลวง
งามเด้อจ้ะ
เห็ดไข่เขียวอีกเด้อ
จ้ะ
ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้ย กอแดงเนาะ
จ้ะ
กอแดงหลวงเด้อ ดอกแรกครับมื้อนี้ พอแล้วครับ
จ้ะ
มาแล้วมื้อนี้
งามงามเด้อจ้ะ
โอ้ย จูมเด้อ
จูมนี่เนาะ
จูมเนาะ งามครับ
โอ้ย
กอแดงหลวงเนาะ จูมเลยครับ งามขนาดเลย
แดงใจวายด้วยเนาะ
โอ้ย เห็ดกอ กอแดงเด้อครับ แกงแซ่บหวานอร่อย แกงแซ่บหวานดีครับ
จ้ะ
ป่นกะแซ่บ
ป่นกะแซ่บเด้อจ้ะ
ต้มยำกะแซ่บเด้อครับ
จ้ะ
โอ้ย กอแดงหลวงเด้อครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ งามๆ
จุ่มเลย งามแฮง
จ้ะ
เอ้ย เอ้ย หน้าขาวดอกนี่เนาะ
เห็ดขาวก็งามเด้อจ้ะ
งาม
จ้ะ
เห็ดปลายฝนต้นหนาวครับ แซ่บทุกชนิดเลย
จ้ะ
ไข่เขียว จุ่มเนาะ จุ่ม
กำลังออกบ่เนาะ งามๆ จ้ะ
เออ
กอแดงหน่อยเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
สองดอก
โอ้ย งามๆ สองดอก สองดอก อีกดอกหนึ่งจ้ะ
พูดดอกนี้แต่งามครับโอ้ยกำลังออกเลยครับนี่
อันนี้จะมางามเลยเนาะ อุ้ยขา
โอ้ยขาเนาะ
แซ่บคือกันเด้อจ้ะ
แกงน้ำแดงตองกันครับ
จ้ะ
เฮ้ยก่อแดงเนาะ
ก่อแดงเออจ้ะ
คืองามแต่หึใหญ่หึ
ส่วนเออ งามคักเลยจ้ะ
งามแห้งเนาะ
โหดผู้เนาะ มาแล้วมื้อนี้มีคน้มาเลยจ้ะ
โอ พุ่นอีกดอกนึงครับ
เว้นมือหนึงเนาะ
พุ่น
นี่จ้ะ
แดงแดง พุ่นอีกดอกนึงโอ้โหได้ข้างหลัง โอ้นั่นเลยจูมเพิ่นครับ
โอ้ยจุ่มนี่งามเลยจ้ะ เหงาใหม่เนาะ งามจ้ะ
จุ่มหนึ่ง
อีกดอกนึงจ้ะ
โอ้ยเขาเหยียบเนาะ
โอ้ยเนาะ
เขาเหยียบเลยเป็นใหญ่ ซ้ำอู้สองจุ่มเด้อ
จุ่มจ้ะกำลังออกเนาะ
โอ้ย น้อยหลายก็บ่อยากเอาเนาะครับเนาะคนนี้ดอกใหญ่แห้งแท้ๆ
แขนคอรอเลยเลย
อู้จุ่มหน่อยๆเนาะ
ขนาดเวียนมือเนาะเวียนมือมาเนาะ
ขนาดเว้นมือมาได้ยังทำนี่อยู่ครับ โอ้ยดอกนี่ งามคัก เอ้ย
จุ่มดอกหนึ่งจ้ะโอ้ยเนาะ
ตาสะอ่อนแห้งเนาะ
เจอ
ปูนนะครับกอเด้อครับนี่กอหน่อยเนาะ
กอ เนาะกอใหญ่เด้อแต่ว่าของดอกบ่ใหญ่เนาะ
กอใหญ่ตัวนี้ คือดอกบ่ใหญ่
จ้ะ
เอ้ย
กออีกดอกหนึ่งจ้ะ
อีกดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้ยดอกนี่เอาได้บ่ใหญ่นี่
ใช่ล่ะเนาะแต่เสียดายเนาะโอ้ย
บุญล่ะ โอ้ย
เอาบ่ได้เด้อจ้ะเป็นเสือจ้ะ
โอ้เป็นเสือเป็นเสือเอาโป๊ะโป๊ะ ป๊าดเห็ดดอกนี่
ว้ายกูน่ะโอ้ย
ปวดโพผมม่วงบักแตงเด้อพี่น้องเบิ่งครับ
อุ้ยเนาะ
โอ้ยใหญ่สำจานเลยครับผม
กูน่ะ
ป๊าดดอกเดียว พุ่นน่ะ
อ่อนอิ่มเด้อนี่
ใหญ่แท้แน่นอนเลย
งามงามเด้อจ้า
เฮ้ย พุ่นครับอีกดอกนึงครับผม ไปทางไหน พุ่น
นี่ก็งามเด้อจ้ะ
โอ้ยกอแดงหลวง
กำลังบานเนาะโอ้ยมีแต่กอแดงเลยจ้า
โอ้ยงาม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 
งามงามจ้ะ
หมานหมาน
แดง
โอ้ยดอกนี่ก็คักเนาะ
นี่จูมนี่เนาะ ดอกจูมนี่เนาะโอ
โอ้จุ่มจุ่มแท้
้ยใหญ่คักใหญ่แน่เด้อจ้ะ
งามขนาดโอ้ย
พุ่นน่ะ โอ้ย จัดดอกเห็ดเนาะ
โอ้ย คักคือกัน
โหดโพเนาะโอ้ย
งาม
งามอีหลีเลยจ้ะ
เอ้ย
พุ่นน่ะ อ่อนจ้ะ
ครับ
เอ้ยอันนี้ก็คักคือกันเด้อจ้ะดอกนึงจ้ะ
โอ้ย คักคัก ดอกนี่ก็คักเนาะ
บ้านงะเลยจ้ะโอ้ยแห้งงามจ้ะ
โอ้ยงามแหง งามอีหลี
พุ่นน่ะ โอ้ย
พี่น้อง
จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะโอ้ยงามจ้ะ
งามขนาดเลย มานำกันเด้อพี่น้อง
ห มานจ้าโอ้ยเห็ดจ้ะ
นำในเด้อพี่น้องเอ้ย
หมานดูเด้อจ้ะมากบ่ได้กัดพอได้อยู่จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ
ฝากกดแชร์เด้อจ้ะ พี่น้องใหญ่ใหญ่เด้อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนเด้อครับผม เฮ้ยจุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งจ้ะ งามอยู่จ้ะ
อุ้ยดอกนี่เนาะ
กอแดงเนาะ แดงเด้อจ้ะ
แดงจริงครึ่งเลยงามแฮะ
ดอกนึงจ้ะ
มีแต่กอแดงก็เห็ดขาวเด้อครับมื้อนี้
สองดอกจ้ะ
พุทธิโปมพร้อม
จุ่มหนึ่งจ้ะ
เห็ดเผิงเห็ดหยังก็ เห็นอยู่ครับ เผิงต้องหน่อยเบิ่งเด้อครับนี่เห็ดครับผม
เต็มตา
เกือบเต็มตาใหญ่เลยเด้อครับ อีกดอกหนึง
กอแดงจ้ะ
โอ้ยจุ่มหนึ่งเด้อ
อีกเนาะแนมบ่เห็นแนมยากโพด จ้ะ
อ๋อจุ่มหนึ่งเนาะ
จ้ะ กำลังออกบ่เนาะ
แดงหลวง
งาม
พูดครับที่โปมเพิ่นก็ได้ครับ
บ่ได้ถ่าย เขียวจ้ะดอกนึงจ้ะ
เขียวเนาะ เห็ดเขียวเด้อครับนะเห็ดไข่เขียวเด้อครับนี่งามๆเลยครับผม
เขียวกำลังงาม ดอกเขาเนาะ
พูน พูนดอกเถามัน
ดอกเขาก็มี
พูนอีกดอกหนึ่งครับ
ดอกนึงจ้ะ
อุ้ยสามดอกเลยสี่ดอกเถา นี่ ครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ยดอกไงครับ ไข่เขียวเนาะ
งามเนาะ จ้ะ
เห็ดขาวกับเห็ดเขียวอยู่นำกันเด้อครับนี่ นี่ครับ พูนอีกครับ เห็ดขาวงามๆเลยดอกไงฮะ
งามจ้ะ สองดอก
โอ้เห็ดขาวจะได้ดอกไงเถอะเด้อ ครับสองดอก งามๆเลยอวบๆเลย
เอาเลย
ก่อแดงดอกนี่เนาะก่อแดงหลวงเด้อครับ
อุ้ยได้อยู่เด้อจ้ะ ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
งามๆเบิ่งนั่นยังตัวปูแม่นบ่
ดอกงามอยู่นี่โอ้
ว้ายคือดอกไงคักแท้ ได้
จ้ะปนอยู่เด้อจ้ะ
สองดอกนี่พ่อแกงเลย อุ้ย คักคัก
โอ้ยอีกดอกนึงจ้ะ
อีกแล้วอีกแล้ว
แดงเต็งคืงเลย
จุ่มนี่สามดอกครับ
สามดอกเด้อจ้ะโอ้ยเนาะ ยังงามๆเด้อจ้ะ
งามเลย มันออกบ่หลายครับออกเป็นหม่องเนาะออกบ่ทั่วไปนะครับ
ออกห่างๆเนาะ ออกเป็นหม่องๆ
เฮาก็ต้องย่างใส่หม่องใดเพิ่นเคยออกกันมันก็ได้
สามดอกจ้ะ
ครับผม
ดอกนึงจ้ะ งามเนาะ
โอ้ยดอกนี่เหลือครึ่งหนึ่งเนาะ
เหลือครึ่งหนึ่งจ้ะเนี่ย
แต่ว่างามๆอยู่
อยากกินคือกันเนาะ จ้ะ
เพิ่นกินเฮ็ดจังได ไข่เขียวงามๆเลยดอกหนึง
เห็ดเขียว จ้ะ
โอ้ยเห็ดหน้าม่วงเด้อครับนี่
นาเละคล้ายๆนาเละ
คล้ายๆนาแลครับ
แต่ว่าเขาเอื่นเห็ดหยังบ่ฮู้กัน แต่ก็กินได้อยู่เด้อจ้ะ
ครับ คล้ายๆองค์นกแต่ก็บ่แม่นครับ
บ่แม่นองค์นกจ้ะ
พูด จุ่มกับแมนเด้อยายข้างล่าง
โอ้สองตัว
สองจุ่มสองจุ่ม น่ะยังจุ่มเลย
พอได้เก็บได้กินได้เก็บได้เนาะ
เห็ดดินเด้อพี่น้องกำลังออกช่วง
จ้ะ
โงกก็บ่เห็นครับ พอได้เก็บอยู่ครับ
โอ้
ปลาสองสงามของเฮาคือเก่าแหละครับผม
มามื้อนั้นบ่เห็น
ไปปลาอื่นก็บ่ค่อยได้ดอกเพราะว่าบ่ฮู้ปลาคือเพิ่นเนาะครับ มาแต่ปลาสะงำนะครับผม
ได้บ่
เอา เก็บมานะ เว้นมือมาครับหมู่บ้านก็บ่ได้มา
มาซุมื้อก็บ่ได้เก็บบ่ได้จ้ะ ต้องให้โอนเพิ่นออกก่อนจะค่อยมาเก็บ
งามเนาะ เฮ็ดหน้าขาว
สองดอก
ครับ มื้อนี้ก็ออกจากป่ามาแล้วเด้อครับ มาชมยอดได้ยอดหมานของเฮาครับผม
จ้ะหมานอยู่เด้อจ้ะ
นี่ครับ โอ้ยได้หลายเลยครับผม
หมาน เต็มตาอยู่
ก็เตรียมตาไงครับผม
เหลืองแดงเนาะก็แดงไงจ้ะจ้ะ
ครับ
ฝากเลยเด้อจ้ะโคนาวัดจ้ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้ะ ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์จ้ะ FC ทุกๆท่านจ้า ที่เขามารับชมเนาะ
ครับ
คลิปนี้พอสำเนียงเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
คลิปหน้าพอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ